สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องต่ายบางหว้านะครับ วันนี้นะครับ ต่ายบางหว้าพามาชมนะครับ พระเครื่องที่มีชื่อเสียงอีก ชุดหนึ่งนะครับแต่ท่านอาจจะเคยได้ยินพระพุทธรูป 5 พี่น้องนะครับ 5 เบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ มีตำนานว่าลอยตามน้ำมาแล้วชาวบ้านนะก็กู้ขึ้นมาบูชานะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับในจังหวัดนั้นๆเลยนะครับ เราไปดูกันสิครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ องค์แรกนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรนี่ ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราวัดโสธร วรารามวรวิหารนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรก็จะมีมากมายหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าที่นิยมกันก็จะมีรอยองค์พระกิ่งนะครับ เหรียญแล้วก็พิมพ์สองหน้านะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ หลวงพ่อโสธรอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนองค์ที่2นะครับ องค์ที่2ก็จะเป็นจังหวัดนครปฐมครับ นะพระชื่อดัง แห่งนครปฐมก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เหรียญที่ต่ายออกมาก็จะเป็น เหรียญหล่อนะครับเนี่ยเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็มีเหรียญหลายรูปแบบเหมือนกันนะทั้งเหรียญหล่อเหรียญผงนะครับนะหรือนะเหรียญทั่วไปนะครับ มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน องค์ที่3ครับแน่นอนครับมาทางฝั่งสมุทรสงครามกันบ้างนะครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ส่วนใหญ่หลวงพ่อวัดแหลมก็จะเห็นเหรียญเป็นเหรียญใบสาเกนะครับ อันนี้เป็น นวะนะฮะนวะองค์เงินนะครับ ก็วัดเพชรสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จะ เป็นองค์ปางยืนอุ้มบาตรนะครับ องค์ที่4และองค์ที่5นะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็น่าจะเคยไปกราบไหว้กันนะครับ องค์ที่4ก็คือหลวงพ่อโต นะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลวงพ่อโตนี่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับ องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ที่ต่ายหยิบมานี่ก็คือคล้ายๆหลวงพ่อโสธรนะครับ แต่ว่าไม่ได้พิมพ์สองหน้านะครับ ก็มีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ชาวบ้านในสมุทรปราการนะครับ ก็ นิยมบูชาเป็นวัดใหญ่อีกวัดหนึ่งนะครับ และองค์ที่5นะครับ อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครานะครับ วัดเขาตะเคราก็อยู่จังหวัด เพชรบุรีนะครับ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งเหรียญหลายๆรูปแบบนะครับ ก็นะพระดีๆมีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับนะสำหรับต่ายบางหว้าก็จะพาไหว้พระนะครับทำบุญแล้วก็แสวงหาพระที่พาราไม่ต้องแรงนะครับ มาแบ่งปันบูชากันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพบกับต่ายบางหว้าในช่วงไลฟ์สดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ